ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะซีจะมาพูดถึงผลิตภัณฑ์สครับที่เขาช่วยขัดผิวหน้าของเราให้ขาวกระจ่างใส สาวๆคนไหนที่มีผิวหน้าคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะซีแนะนำตัวนี้เลยค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นสครับหน้าไพลขมิ้นของอีรันด้านะ เนื้อสครับของเขาละเอียดนุ่ม แล้วก็มีส่วนผสมของสมุนไพรมากกว่า 8 ชนิด ตัวนี้เขาเป็นสูตรเข้มข้นแล้วก็อ่อนโยน มีกลิ่นหอมของสมุนไพร
คือจะบอกว่านางเลิศมาก เพราะว่าเวลาเราสครับหน้าหรือว่าขัดหน้านี่ นางก็คือไม่บาดผิวเลยนะ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่านางเลิศยังไง เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
วิธีใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เพียงสครับลงบนผิวหน้าของเรา หรือว่าให้ทั่วเรือนร่างนะ จากนั้นขัดวนเบาๆประมาณ 3-5 นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาดนะคะ เห็นไหมคะว่าง่ายมากๆเลย ตัวนี้นะเขาจะช่วยปรับผิวให้ขาวกระจ่างใสเนียน แล้วก็ช่วยลดเลือนรอยจุดด่างดำ ลดรอยแผลเป็นให้จางลง แล้วก็ช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่า ตัวนี้เขาเป็นสูตรเข้มข้นและอ่อนโยน คนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้ค่ะ
เห็นไหมคะทุกคนว่าใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ แค่เพียงสครับพอกลงบนผิวหน้าของเราหรือว่าจะเป็นร่างกายของเรานะคะ แล้วก็นวด 3-5 นาที แค่นี้นะคะ เราก็จะมีผิวที่ขาวกระจ่างใสนะคะ แล้วก็ดูอิ่มน้ำอีกด้วยนะคะนี่เห็นไหมคะว่านางเลิศขนาดไหน 1 หลอด 100 ml ราคาเพียงแค่ 650 บาทเท่านั้น ราคาหลักร้อยแต่คุณภาพหลักพัน ใครที่อยากมีผิวขาวกระจ่างใสนะคะซีแนะนำเลยค่ะ สครับของอิลันดาค่ะ